และถึงในช่วงสุดท้ายนะ Daddy กำลังจะมาเฉลยแล้วนะครับว่า รถไฟแต่ละขบวนใช้ความเร็วในการวิ่งเท่าไหร่ทุกคนพร้อมไหมครับ ใครคิดว่ารถไฟฟ้า BTS วิ่งเร็วที่สุด คอมเมนต์มานะครับ สวัสดีครับทุกคนต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DaddyO และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับ DaddyO ครับ วันนี้นะ Daddy จะเอารถไฟฟ้า 4 สายมาแข่งกันนะ รถไฟฟ้า BTS MRT นะครับ รถไฟฟ้าใต้ดินนะ รถไฟฟ้าสาย AirportRail Link แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีแดง Daddy ว่าต้องมีหลายคนนะคิดเหมือน Daddy อ่ะเวลานั่งรถไฟฟ้านะเอ๊ะทำไมบางขบวนบางสายวิ่งเร็วบางขบวนวิ่งช้าและจริง ๆ แล้วสายไหนวิ่งเร็วที่สุดนะครับ วันนี้ Daddy มีคำตอบให้ทุกคนด้วยนะ ติดตามกันให้จบเลยนะครับ อย่าลืมนะเป็นกำลังใจให้ Daddy ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามนะครับ คนละหนึ่งติดตามนะ และอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาด EP ต่อไปของ Daddy ด้วยนะครับ แต่แดดร้อนมากเลยหลบเข้ามานิดนึงครับ ทุกคนรู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วอะครับ ประเทศไทยอ่ะเรามีรถไฟฟ้าใช้ตั้งแต่ปี 2469 ใช่ครับเกือบ100 ปีมาแล้วอ่ะแล้วรถไฟฟ้าสายแรกที่เปิดใช้ในเมืองไทยก็คือรถไฟฟ้าสายปากน้ำครับ นี่เดี๋ยวมีภาพ insert ขึ้นให้ด้วยอ่ะโอ้ Amazing มากเลยนะเกือบ100 ปีแล้วทุกคน และหลังจากนั้นนะครับเขาก็เปิดดำเนินการมาจนถึงวันที่ 1 มกราคม 2503 แล้วก็เลิกกิจการไปนะครับ ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้มีการศึกษาข้อมูลนะครับต่างๆ กับหลายประเทศเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส เยอรมัน ญี่ปุ่นนะครับ จนทำให้เรามีรถไฟฟ้าสายแรกเกิดขึ้นในปี 2542 นะครับ เดี๋ยว Daddy เล่าให้ฟังต่อนะ แต่อย่างที่บอกนะวันนี้ Daddy จะเอารถ 4 ขบวนเนี่ยมาแข่งกันนะครับ การแข่งรถภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Racing Racing ก็คือการแข่งรถนะครับ ใช้คำว่าอะไรดีครับทุกคน Competition Competition ก็คือการแข่งขันนะครับ แถมอีกหนึ่งคำเลยแล้วกันนะครับคำนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับคำว่า match match ก็คือเอามาแข่งกัน ตามไปดูครับว่ารถขบวนไหนจะวิ่งได้เร็วทำความเร็วได้สูงที่สุดครับ ไปเลย ทุกคนก่อนที่เราจะไปดูนะว่ารถไฟฟ้าประเภทต่างๆเป็นยังไงบ้างนะ Daddy อยากจะอธิบายเบื้องต้นก่อนนะว่าเขาจะแบ่งออกเป็นรถไฟฟ้าหรือรถไฟเนี่ยสองกลุ่มหลักนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยเป็นรถไฟที่วิ่งให้บริการภายในเมือง จะเรียกว่าเป็น Metro train Metro train กับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือเป็นรถไฟที่วิ่งรอบชานเมืองนะ อันนั้นเขาจะเรียกว่าเป็น commuter train commuter train นะครับ มาเริ่มกันที่รถไฟฟ้า BTS ก่อนนะ รถไฟฟ้า BTS เนี่ยเริ่มเกิดขึ้นครั้งแรกนะครับในวันที่ 5 ธันวาคม 2542 นะครับ เปิดให้บริการนะจนปัจจุบันเนี่ยนะครับระยะทางทั้งหมดระยะทางภาษาอังกฤษเรียกว่า distance distance ก็คือระยะทางนะครับ 68.25 กิโลเมตรอ่ะโหยาวมากเลยนะครับ แล้วก็มีสถานีนะทั้งหมดนะ 60 สถานีด้วยกันครับ แล้วก็มี 2 สายนะที่ให้บริการอยู่ปัจจุบันนี้นะก็คือสายแรกนะครับ สายสีลมวิ่งจากสถานี สนามกีฬาแห่งชาตินะครับ จนถึงสถานีบางหว้านะครับ แล้วก็สายสุขุมวิทเนี่ยโอ้โหอันนี้วิ่งยาวมากเลยนะทุกคนวิ่งตั้งแต่คูคตนะครับปทุมธานีจนไปถึงสถานีเคหะนะครับ ที่สมุทรปราการนู่นนะครับ แล้วก็ ความเร็วจะเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวแดดดี้เฉลยตอนท้าย แต่ก่อนนั้นนะเราไปดูก่อนนะครับว่าแล้วรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยคืออะไรนะครับ วิ่งยังไงเปิดบริการเมื่อไหร่เป็นยังไงบ้าง ไปดูรถไฟฟ้าใต้ดินกันครับ และสำหรับรถไฟฟ้า MRT นะครับหรือรถไฟฟ้าใต้ดินนะสายแรกของเมืองไทยเนี่ยเปิดให้บริการตั้งแต่ปี 2547 นะครับเรียกว่าเป็นโครงการรถไฟฟ้ามหานครนะสายเฉลิมราชมงคลนะครับปัจจุบันเนี่ยระยะทางทั้งหมดนะ 48 กิโลด้วยกันนะครับวิ่งตั้งแต่สถานีหัวลำโพงถึงบางซื่อแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาขยายไปถึงเขตอะไรนะสถานีหลัก2ใช่ไหมครับตรงเขตบางแคเรียบร้อยแล้วนะครับให้บริการทั้งหมดเนี่ย38 สถานีด้วยกันนะครับถ้าทุกคนลองสังเกตดีๆนะว่ารถไฟฟ้าต่างๆเนี่ยเขาจะแบ่งเรียกว่าเป็นออกเป็น 3 ชั้นหลักๆ ด้วยกันนะครับชั้นแรกเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น ground level ground level ก็คือเป็นชั้นที่แบบขึ้นลงนั่นเองนะครับอาจจะขึ้นหรือลงก็ได้ที่เราเดินบ้างนะครับมีบันไดเลื่อนให้มีลิฟต์ให้นะครับถัดมานะครับชั้นที่2เขาจะเรียกว่าเป็นชั้น concourse level concourse level ก็คือชั้นขายตั๋วนั่นเองนะครับและชั้นที่3นะครับจะเรียกว่าเป็น platform level platform level ก็คือชั้นสถานีชานชาลาที่เราเตรียมที่จะขึ้นรถไฟนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะว่าแล้ว AirportRail Link นะครับกับรถไฟฟ้าสายสีแดงเป็นยังไงบ้างครับทุกคน ทุกคนครับและประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าเลยนะเพราะว่าเรามีรถไฟฟ้าบริการตั้งแต่สนามบินนะเข้าในเมืองด้วยนะครับอันนี้เราจะเรียกว่าเป็น AirportRail Link AirportRail Link นะครับ AirportRail Link เนี่ยเปิดบริการตั้งแต่ปี 2553 นะปัจจุบันเนี่ยระยะทางทั้งหมดนะครับ 28.4 กิโล มีทั้งหมด 10 สถานีด้วยกันนะครับ พูดอย่างนี้นะโครงสร้างเครือข่ายต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์ในระดับหนึ่งนะเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคเรานะครับสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า infrastructure infrastructure ก็คือเรื่องของการเครือข่ายเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องของการเดินทางเรื่องของการ อะไรนะขนส่ง ซึ่งมันสามารถช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศได้ด้วยนะครับ และสำหรับรถไฟฟ้าสายน้องใหม่ล่าสุดนะครับก็คือรถไฟฟ้าสายสีแดงนะอันนี้เริ่มเปิดบริการตั้งแต่ปี 2564 นะครับปัจจุบันเนี่ยระยะทางทั้งหมด 37.6 กิโลเมตรด้วยกันนะครับเปิดทั้งหมด 13 สถานีนะเริ่มวิ่งตั้งแต่สถานีรังสิตจนไปถึงสถานีตลิ่งชันนะครับและที่สำคัญนะมีสถานีตรงกลางนะครับคือสถานีที่เราเคยคุ้นเคยกันคือสถานีกลางบางซื่อนะครับเป็น Central Station ปัจจุบันเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อเป็นสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนรู้ไหมว่าสถานีกลางบางซื่อหรือสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยถือว่าเป็นสถานีรถไฟฟ้ารถไฟนะครับที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ด้วยนะทุกคน ทุกคนครับแล้วเวลาเราขึ้นรถไฟไม่ว่าจะเป็น BTS เป็น MRT เป็น AirportRail Link หรือเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงใช่ไหมบางทีเราก็ต้องเดินทางต่อใช่ไหมครับเวลาสุดเส้นทางหรือเราต้องการจะเปลี่ยนขบวนไปจากที่นี่ไปที่หนึ่งเนี่ยนะครับสถานีพวกนี้เราจะเรียกว่าเป็น interchange station interchange station ก็คือเป็นสถานีที่ เป็นจุดเชื่อมต่อกันนะครับและถึงในช่วงสุดท้ายนะแดดดี้กำลังจะมาเฉลยแล้วนะครับว่ารถไฟแต่ละขบวนใช้ความเร็วในการวิ่งเท่าไหร่ทุกคนพร้อมไหมครับใครคิดว่ารถไฟฟ้า BTS วิ่งเร็วที่สุด คอมเมนต์มานะครับหรือถ้าคิดว่าสายอื่นคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยทุกคน รถไฟฟ้า 4 สายที่แดดดี้เราจะบอกนะครับ BTS กับ MRT เนี่ยเนื่องจากเป็นรถไฟฟ้าที่เรียกว่าเป็น Metro Train นะครับคือวิ่งในเมืองเนี่ยความเร็วสูงสุดที่เขาทำได้นะครับอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมเอ๊ะจริงเหรอความเร็วสูงสุดก็คือ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่เวลาเขาวิ่งจริงๆเนี่ยโดยเฉลี่ยอาจจะไม่ถึงนะอาจจะอยู่ประมาณสัก 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพื่อความปลอดภัยใช่ไหมเพราะเป็นรถไฟฟ้าที่วิ่งในเมืองนะครับส่วนรถไฟฟ้า AirportRail Link นะครับกับรถไฟฟ้าสายสีแดงความเร็ววิ่งสูงสุดได้ถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราได้คำตอบแล้วรถไฟฟ้าที่วิ่งเร็วที่สุดนะครับก็คือรถไฟฟ้าที่อยู่นอกชานเมืองก็คือรถไฟฟ้า AirportRail Link นะครับกับรถไฟฟ้าสายสีแดงใครตอบถูกบ้างยกมือขึ้นหน่อย เป็นยังไงบ้างครับทุกคนก็อาจจะได้ความรู้เรียกว่าคลิปนี้อาจจะมีสาระเยอะนิดนึงนะครับ ทุกคนถ้าหากว่า ชอบยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาได้ใต้นี้นะครับสำหรับ EP นี้ Daddy ไปแล้วนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ครับ See you later บ๊ายบาย